แทงหลัง เลื่อยขา เหยียบบ่า ขึ้นมาใหญ่ กลยุทธ์ที่ หก เล่ห์ประเวณี กลยุทธ์นี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อหลังจากที่กองทัพของเล่าปี่ภายใต้การบัญชาการของขงเบ้งเข้ายึดเมืองลำกุน แกงจิ๋ว ซงหยง โดยอุบายที่แยบขาด จากนั้นก็ได้ใช้นโยบายทางการทูตและการทหารยึดหัวเมืองที่เหลือในหัวเมืองแกงจิ๋วเพื่อขยายฐานอำนาจทางการเมืองของเล่าปี่ ทางด้านจิวยี่หลังจากที่เขาเจ็บน้ำใจที่ถูกจูกะเหลียงหรือว่าขงเบ้งใช้อุบายชิงเมือง เขาก็กลับไปกันตังแล้วก็คิดแผนการที่จะชิงเมืองคืน ประจวบเหมาะกับที่ภรรยาของเล่าปี่เพิ่งจะเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งกังตัง จึงนึกอุบายได้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือในการที่จะจับเจ้าเมืองแกงจิ๋วคนใหม่หรือว่าจับเล่าปี่นั่นเอง มาเป็นตัวประกันเพื่อแลกแผ่นดินคืน นั่นก็คือจะต้องใช้สตรีเป็นตัวล่อเพื่อให้เล่าปี่ติดกับ แล้วสตรีที่เหมาะสมที่สุดก็คือน้องสาวซุนกวน ซึ่งก็เป็นน้องของนายตัวเองนั่นเอง คิดได้ดังนั้นจิวยี่ก็เลยไปปรึกษากับประมุขแห่งกังตัง นั่นก็คือซุนกวน ซุนกวนก็เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าสมเหตุแล้วก็สมผลที่จะลวงเล่าปี่มาในเมือง แล้วจัดการคุมตัวเพื่อนำไปเป็นตัวประกัน โดยการที่ให้ลี่ห้อมขุนนางคนสนิทไปเป็นพ่อสื่อ เพื่อชักนำเล่าปี่มาในเมืองลำซี ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมจะทำการถึงจะดีที่สุด ทันทีที่ลี่ห้อมเดินทางมาถึงแกงจิ๋วและได้พบเล่าปี่ ก็เริ่มเจรจาตามธรรมเนียม แต่ทว่าเล่าปี่ก็ยังไม่รับปากในทันที นั่นเป็นเพราะอ่านอุบายของจิวยี่ออก เขาจึงบอกให้ลี่ห้อมไปพักผ่อนก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ทางด้านขงเบ้งที่หลบอยู่หลังฉากได้ยินการเจรจาทั้งหมด จึงคิดอุบายบอกให้เล่าปี่รับไว้เถิด ลาภลอยมาถึงขนาดนี้แล้ว เล่าปี่ก็เลยถามขงเบ้งว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเป็นอุบาย กุนซือพันมังกรอย่างขงเบ้งก็ยิ้มกลิ่ม แล้วพูดว่า รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ เราถึงให้ท่านรับปาก รับประกัน งานนี้ท่านมีแต่ได้สถานเดียวแน่นอน ถึงแม้ว่าเล่าปี่จะเชื่อมั่นในอุบายของขงเบ้ง แต่ทว่าการทำเช่นนี้ก็ไม่ต่างกับการปล่อยเนื้อเข้าปากเสือ แล้วเนื้อที่ว่าก็คือเล่าปี่ ส่วนเสือก็ซุนกวนและเหล่าทหารกล้าแห่งกังตัง ถ้าพลาดไปย่อมไม่เหลือแน่นอน แต่เมื่อเป็นอุบายของขงเบ้งแล้ว เล่าปี่ก็ต้องโอเคสถานเดียว การแต่งงานการเมืองจึงเริ่มในวันรุ่งขึ้น โดยขงเบ้งได้ส่งซุนเขียนไปเป็นตัวแทนฝ่ายเล่าปี่ไปเจรจาขอตัวเจ้าสาวกับซุนกวน นอกจากนี้แล้วขงเบ้งยังส่งถุงแพรสามใบให้กับจูล่งทหารเอกของเล่าปี่ แล้วกำชับว่าถ้าเมื่อใดถึงฝั่งกังตังแล้ว ให้เปิดถุงแรกดู พอย่างเข้าปีใหม่ให้เปิดถุงที่สอง และยามอับจนให้เปิดถุงที่สาม เมื่อเปิดจนครบสามถุงแล้ว เล่าปี่ก็จะกลับเมืองได้อย่างปลอดภัย เรื่องราวของเล่ห์ประเวณีจะจบลงอย่างไร และเล่าปี่จะรอดพ้นจากอุบายนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันใน EP สอง